สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้ก็คือ กองทัพของยูเครนนั้น พวกเขาเริ่มส่งสัญญาณที่จะทำการรุกโต้ตอบกลับแล้วครับ ซึ่งสัญญาณที่ว่านี้มันจะมีอะไรกันบ้าง และอะไรคือปัจจัยสำคัญนะครับ ที่จะทำให้กองทัพของยูเครนนั้น สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ในการรบ และสามารถนำพาประเทศของตนเองเข้าสู่การเจรจายุติสงครามได้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์การสู้รบทั่วไปในยูเครนนั้น ต้องบอกว่ายังไม่มีความเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีความคืบหน้าในพื้นที่มากนัก ยกเว้นเฉพาะที่บริเวณการรบที่เมืองบักมุตแห่งเดียวเท่านั้นครับ โดยเดือนที่ผ่านมานั้นก็คือเดือนมีนาคม ทางการของรัสเซียมีความคืบหน้าในการยึดครองดินแดนของยูเครนได้ราวๆ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งกองทัพรัสเซียนั้นก็ต้องแลกสิ่งนี้มาด้วยความสูญเสียจำนวนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นรถถังยานเกราะอาวุธหนัก หรือแม้กระทั่งกำลังพลทหารราบที่พวกเขาได้สูญเสียไปเป็นจำนวนมากครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีความเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายมากนัก แต่ทว่าความสงบนี้มันก็เป็นความสงบที่น่ากลัว โดยเฉพาะทั้งสองฝั่งนั้นก็ได้มีการเตรียมกำลังจากส่วนหลังเอาไว้มากมาย เพื่อทำการรุกโต้ตอบกลับซึ่งกันและกันครับ แต่อย่างไรก็ตามทางฝ่ายของรัสเซียนั้นน่าจะเป็นฝ่ายตั้งรับซะมากกว่า เพราะว่าศักยภาพในการรุกของพวกเขานั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นการลดจำนวนการยิงกระสุนปืนใหญ่ หรือการเสริมทหารเข้าไปยังแนวหน้าบริเวณเมืองสำคัญอย่างเมืองอัฟดีอิฟกา เมืองคเมนาและเมืองเวเลดาครับ โดยส่วนใหญ่ณเวลานี้กองทัพของรัสเซียกำลังดัดแปลงฐานที่มั่นแข็งแรง เพื่อรอการโต้กลับจากกองทัพยูเครนครับและถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่ทราบชัดเจนว่ากองทัพของยูเครนจะทำการรุกโต้ตอบกับกองทัพรัสเซียในที่ใดและเมื่อไหร่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็มีเค้าลางว่าณเวลานี้กองทัพของยูเครนได้เริ่มปฏิบัติการที่จะเตรียมรุกโต้ตอบกับกองทัพรัสเซียในเร็วๆนี้แล้วครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมเราจะเห็นได้ว่าประธานาธิบดีของยูเครนนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมเยือนทหารของเขาในแนวหน้าบ่อยขึ้นครับโดยเมื่อวันก่อนนั้นก็ได้เดินทางไปที่เมืองอาฟดีอีฟกาผ่านซากบ้านเรือนที่เป็นซากปรักหักพังนะครับซึ่งการเดินทางในลักษณะนี้มันก็มีความอันตรายเป็นอย่างมากแต่นี่ก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าประธานาธิบดีของพวกเขาก็พร้อมที่จะสู้เคียงข้างไปกับทหารของพวกเขานั่นเองครับซึ่งการเดินทางไปแนวหน้าลักษณะนี้ก็จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจที่ดีให้กับทหารของชาวยูเครนครับพวกเขานั้นจะร่วมมือกันสู้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลทหารหรือแม้กระทั่งประชาชนชาวยูเครนพวกเขานั้นต่างมีความสามัคคีที่จะปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองและขับไล่ผู้รุกรานอย่างรัสเซียออกไปให้พ้นจากแผ่นดินของพวกเขาให้ได้ครับนอกจากนี้นะครับในวันนี้เซเลนสกี้นั้นก็ยังเดินทางไปที่แนวหน้าใกล้ๆกับพื้นที่ของเบลารุสอีกด้วยครับนี่จึงเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ากองทัพของยูเครนนั้นจะทำการโต้กลับกองทัพรัสเซียอย่างแน่นอนครับ และถ้าหากจะถามว่ากองทัพของรัสเซียนั้นรู้เรื่องนี้หรือไม่ก็ต้องบอกว่าทางกองทัพของรัสเซียเองพวกเขาก็รู้ดีว่าทางการของยูเครนต้องการทำการรุกโต้ตอบกลับอย่างแน่นอนครับกองทัพรัสเซียเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพวกเขาพยายามที่จะใช้ดาวเทียมโดรนหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆคอยค้นหาแหล่งพลังงานของยูเครนยกตัวอย่างเช่นน้ำมันนะครับเพราะว่าการรุกกลับนั้นจำเป็นต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นจำนวนมากหากว่าทางการของยูเครนนั้นนำน้ำมันเชื้อเพลิงไปเก็บไว้บริเวณไหนมากๆนะครับกองทัพรัสเซียนั้นอาจจะเดาได้ว่ากองทัพยูเครนอาจจะเดินทางมาโจมตีในจุดนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทางการของยูเครนก็ได้กระจายนะครับ supply ต่างๆไปยังในหลายๆพื้นที่จึงทำให้การคาดเดาของกองทัพรัสเซียนั้นก็คงจะเป็นไปได้ยากนอกจากนี้ทางการของรัสเซียยังทำการเสริมที่มั่นแข็งแรงและตรวจตากิจกรรมทางการทหารของยูเครนอย่างต่อเนื่องเพื่อรอคอยการบุกของชาวยูเครนครับ ประเด็นต่อมาเราจะได้เห็นว่าทางกองทัพของยูเครนนั้นได้เสริมรถถังยานเกราะไปในแนวหน้ามากขึ้นครับโดยเฉพาะรถรบฐานราบแบบแบลลี่นั้นก็ได้เดินทางไปในแนวหน้าแล้วนอกจากนี้นะครับรถบรรทุกของชาวยูเครนก็ยังมีการทำสัญลักษณ์บางอย่างเพื่อบ่งบอกนะครับว่าพวกมันนั้นจะเดินทางไปที่ไหนแต่ทว่าสัญลักษณ์เหล่านั้นก็ยังเป็นความลับเราก็ไม่อาจตีความได้ว่ามันจะเดินทางไปที่ไหนกันแน่ครับนอกจากนี้เรายังจะได้เห็นรถถังยานเกราะอื่นๆของชาวยูเครนได้ mark สัญลักษณ์แปลกๆเอาไว้ที่ข้างลำตัวนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าพวกมันต้องมีความหมายอะไรบางอย่างอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่ให้เดินทางไปยังจุดหมายใดจุดหมายหนึ่งเพื่อรอการเข้าตีก็เป็นไปได้ครับ ส่วนผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็คาดการณ์กันว่ายูเครนน่าจะทำการเข้าโจมตีอยู่สองทิศทางนะครับ ด้านหนึ่งก็คือทางด้านบริเวณทิศตะวันออกในภูมิภาคดอนบาส อีกด้านหนึ่งก็คือทางด้านใต้นะครับ ที่เมืองซาปอริเซียและเมืองเมเลโทโป โดยทางการของยูเครนนั้นจะพยายามยึดเคอร์ซอนและแหลมไครเมียกลับคืนจากรัสเซียให้ได้แต่ว่าความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้นแอดมินก็มองว่าคงจะยากอยู่ครับที่ทางการของยูเครนจะสามารถยึดแหลมไครเมียกลับคืนมาได้ ในความเป็นจริงแล้วแอดมินคาดว่าทางการของยูเครนอาจจะได้บางส่วนของเมืองซาปอริเซียและเมืองเคอร์ซอนกลับคืนมาครับเพราะว่าทางการของรัสเซียเองก็มีการตั้งรับที่เข้มแข็งเหมือนกัน ดังนั้นนะครับการรุกเข้าไปยังพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายเช่นกันครับ แต่อย่างไรก็ตามแอดมินนั้นก็เอาใจช่วยให้กองทัพของยูเครนนั้นสามารถรุกคืบยึดคืนดินแดนกลับคืนมาให้ได้มากๆ รวมไปถึงแหลมไครเมียครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ทางการของยูเครนมีโอกาสที่จะรุกโต้ตอบกลับในเร็วๆนี้ครับ เพราะว่าการทำผลงานได้ดีในสนามรบนั้นจะนำไปสู่การเจรจาที่ทางการยูเครนจะไม่เสียเปรียบรัสเซียครับ ซึ่งทางการของรัสเซียนั้นก็ได้เริ่มส่งสัญญาณที่จะทำการเจรจาสงบศึกแล้วครับ หลังจากที่นายพิกุชินนั้นได้แนะนำให้กองทัพรัสเซียนะครับประกาศชัยชนะและทำการยุติสงครามในเร็วๆนี้ นอกจากนี้ทางกองทัพรัสเซียนั้นก็ยังทำแนวตั้งรับที่มั่นคงแข็งแรงเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก คาดว่าณเวลานี้ทางการของรัสเซียน่าจะพอใจกับการยึดพื้นที่ของยูเครนได้จำนวนเท่านี้ในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าศักยภาพการรุกไปข้างหน้าของพวกเขานั้นเริ่มหมดลงแล้ว หากว่าทำการรบต่อไปทางการของยูเครนอาจจะทวงกลับดินแดนของรัสเซียที่ยึดมาได้ไปได้เป็นจำนวนมากนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามแอดมินก็มั่นใจว่าทางการของยูเครนนั้นจะไม่ยอมอย่างแน่นอน พวกเขานั้นพร้อมที่จะสู้และทวงคืนดินแดนของตนกลับคืนมานอกจากนี้นะครับพวกเขาก็ยังจะยืนหยัดต่อสู้บนพื้นฐานความถูกต้องเพื่อการป้องกันตนเองนะครับ และทางกองทัพรัสเซียนั้นก็จะต้องเดินออกไปจากแผ่นดินของยูเครน ชนิดที่เรียกได้ว่าออกไปแบบมือเปล่าเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาปิดคลิปนี้ด้วยข่าวที่ทางการของรัสเซียนั้นได้โจมตีพื้นที่บริเวณเมืองโอเดสซาของชาวยูเครนนะครับ โดยเฉพาะการส่งโดรนพลีชีพเข้ามาโจมตีจำนวน สิบสอง ลำ แต่ทว่าทางการของยูเครนนั้นสามารถสกัดกั้นได้จำนวน สิบ ลำ ส่วนอีก สอง ลำนั้นก็พุ่งเข้าใส่บ้านเรือนประชาชนของชาวยูเครนให้ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากครับ และนี่ก็คือข่าวสารของวันนี้นะครับที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ